สวัสดีค่ะ ดิฉันกนิษฐาจันทรนะคะ ขณะนี้ดิฉันนั่งอยู่ในบริเวณวัดศรีประดู่นะคะ วัดศรีประดู่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครอุบล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ที่ดิฉันได้มีโอกาสเข้ามาแวะเยี่ยมชมนะคะ ที่วัดศรีประดู่เห็นญาติโยมเยอะแยะมากมายเข้ามาในวัดแต่เช้าตรู่นะคะ ดิฉันสงสัยค่ะว่าพวกเขาเหล่านั้นมาทำอะไรกันแต่เช้า เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยวัดทั่วๆไปนะคะ ถ้าไม่ใช่วันพระสิบห้าค่ำหรือแปดค่ำเนี่ยก็จะไม่ไม่ค่อยมีญาติโยมเข้ามาในวัดเยอะมากขนาดนี้ ดิฉันละอกสงสัยไม่ได้ค่ะ ก็ไปเจอคุณแม่คนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่เล่าให้ฟังนะคะ ว่าที่นี่เขามีกิจกรรมพิเศษอะไรกันเหรอทำไมมากันแต่เช้าจังเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่แนะนำตัวเองค่ะ แล้วก็จะให้คุณแม่เล่าให้ฟังนะคะ ว่ารายละเอียดของการมาทำบุญตรงนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่านะคะ คุณแม่คะสวัสดีค่ะ คุณแม่ช่วยแนะนำนิดนึงนะคะ ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะ และทำอะไรที่ไหนนะคะ
ค่ะแม่นวลจันทร์ทานให้ค่ะ เออทำงานอยู่เป็นประธานอสมอยู่ชุมชนวังทอง
ในเขตเทศบาลนครนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะในเขตเทศบาล
คุณแม่มารู้จัก ว่ามาทำบุญนี้ว่าว่าเขามีกันยังไงคะใครแนะนำมาคะ
จ้ะครั้งแรกก็แม่สมจิตสุภดลเป็นคนแนะนำมา เพราะว่าเห็นแม่ หน้าตาไม่ค่อยดีไม่ค่อยสุขสบายใจเท่าไหร่
หมายถึงของคุณแม่ใช่ไหมคะของคุณแม่เองใช่ไหมคุณแม่นวลจันทร์ทานให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เลย พี่สมจิตก็เลยพาไปหาอาจารย์เป้ไปหาอาจารย์เป้พอพอได้ไปศึกษาแล้วอาจารย์เป้ก็ พูดตรงกับใจที่แม่คิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่เป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว ทีนี้ระยะหลังนี่ตั้งแต่สามีเสียชีวิตลูกมาเสียชีวิตอีกแม่ก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร ก็เลย ไป ไปดูให้ อาจารย์เป้เป็น คน ดูศาสตร์คืนดวงนี้ให้ แม่ก็ตั้งแต่นั้นมาแม่ก็ ทำพิธีเข้ามาวัดนี่แหละ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วก็ทุกๆคนเนี่ย มีทุกข์กันหมดทุกคนแต่ว่าแม่ ไม่มีอะไรแบบว่าไม่ไม่มีอะไรที่จะทำแล้ว หมดหมดหวังทุกอย่างแล้วนะ แม่ก็เลย
ชีวิตของแม่ดีขึ้นยังไงคะหมายถึงว่าคุณคุณแม่รบกวนถามนิดนึงค่ะคุณแม่มากี่ครั้งแล้วคะที่วัดศรีประดู่นี่ค่ะมาทำพิธีคืนดวงใช่ไหมคะกี่ครั้งแล้วคะ
มาเดือนกว่าประมาณห้าสิบกว่าครั้งแล้วแม่มา
ห้าสิบกว่าครั้งแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนไหมคะเอายกตัวอย่างแบบสักสักอย่างหนึ่งค่ะว่าอะไรที่ชัดเจนที่สุดในในทางที่ดีขึ้นนะคะคุณแม่
เออชีวิตแม่ ที่ชัดเจนที่สุดคือเรามาทำบุญเรามาทำด้วยใจ แล้วทีนี้แม่คิดว่าเออเรามาทำบุญแบบนี้ดีเพราะว่าหนึ่ง สามีที่ตายลูกที่ตายจะได้บุญกับเรามากๆเลย แต่ก่อนนี่แม่ไม่รู้จะคิดอะไรไม่มีที่พึ่ง ทีนี้แม่ก็เลยมาทำตรงนี้แหละแม่ถึง ดีใจเพราะว่า ความกังวลทุกสิ่งทุกอย่างที่มีให้เขาเราก็ให้เขาไปหมดแล้ว ทีนี้แม่ก็เลยคิดว่าเออ ต่อไปแม่จะแม่จะทำให้ดีที่สุด แล้วไปเจอเพื่อนที่ไหนแม่ก็จะพูดทันทีว่าเออไปช่วย กันไปทำบุญเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้น และความทุกข์ยากในใจเราก็เปิดออกทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เปิดให้ทุกคน จากที่เป็นคนเงียบคนไม่พูดก็ไปชักชวนเพื่อนเข้ามา จะพาไปเองไปหาอาจารย์เป้ เพราะอะไรเพราะว่าเรามาสัมผัสแล้วคือมันเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราได้ทำบุญให้คนที่ตายไปแล้วให้เจ้ากรรมนายเวรเราแล้วก็ทำให้จิตใจเราสบาย แล้วเราก็ไปหาชักชวนเพื่อนอีกว่าเออไปคนไหนที่มีความทุกข์ความยากเราก็ต้องไปชวนเขาให้เข้ามาเยอะๆมันจะเป็นพลังที่ทำให้เรามีใจที่ฮึกเหิมว่าเออ เราจะสู้ชีวิตต่อไป ไม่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 ท้อ
เหมือนเป็นเหมือนเป็นการเสริมบารมีของตัวเองด้วยใช่ไหมคะเติมบุญให้กับตัวเองด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่เหมือนเป็นการเติมบุญให้เรานี่แหละเพราะว่าเราอยากให้เพื่อนหมดทุกข์เหมือนกับเราเราก็ไปชวนเขาเขาเห็นเขา ชวนมาก็ได้ผลทุกทุกคนนะแต่ละคนนี่เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออแม่หนูทำใจได้แล้วหนูหนูสบายใจแล้วทุกวันนี้จากที่เขาท้อแท้ เราเห็นเขาเป็นคนที่ว่าเออ มีกำลังจิตกำลังใจดีขึ้นมาตัวที่เราชวนนี่แหละเราก็สบายใจไปด้วยแล้วก็ทำให้เราคิดว่าเออบุญบุญตรงนี้แหละที่ที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ครอบครัวก็สุขสบายดีลูก สามีสามีกับลูกนี่ แต่ก่อนมีแต่คิดถึงเขามากแต่เดี๋ยวนี้คิดว่ามาทำบุญตรงนี้ให้แล้ว ก็ สบายใจก็คงไม่มีอะไรสบายใจมากที่สุดเลย
ค่ะคุณแม่คะอุบลจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะอยากจะให้คุณแม่นะคะเชิญชวนนะคะแขกที่มาท่องเที่ยวในเมืองอุบลของเราเนี่ยว่าถ้าตอนนี้เราออกรายการอยู่นะคะคุณแม่นะคะเราออกรายการอยู่ค่ะถ้าใครได้มีโอกาสดูรายการนี้แล้วเนี่ย สนใจนะคะอยากจะ อยากจะทำพิธีอะไรนะคะคืนดวงใช่ไหมศาสตร์คืนดวงใช่ไหมคุณแม่ค่ะมายากไหมคะค่าค่าใช้จ่ายในการในการมาทำแต่ละครั้งเนี่ยอยากจะให้คุณแม่เล่าให้ฟังนะคะขั้นตอนแรกต้องทำยังไงคะหมายถึงว่าต้องไปอาจารย์อะไรนะคะเมื่อกี้อาจารย์เป้ใช่ไหมคะต้องไปพบอาจารย์เป้ก่อนใช่ไหมคะแล้วมาในวัดเนี่ยทำอะไรบ้างให้คุณแม่เล่าแบบคร่าวๆนะคะ
ค่ะเข้ามาในวัดก็ ท่านอาจารย์ก็ดีมีความอบอุ่นทุกคนเพื่อนก็มาเยอะพอมาเห็นกันแล้วเราก็ต่างคนมีชีวิตจิตใจที่เหมือนกันเข้ามาในวัดจากที่ความที่เขาท้อแท้เขาก็กลับดีใจขึ้นมีกำลังใจขึ้นตรงนี้แหละที่สำคัญ ของที่เรามาถวายก็ไม่มากมายเท่าไหร่ มันมันมีกำลังใจมากมายที่สุดคือว่าเรามาเห็นหน้ากันเรามาเห็นหน้าอาจารย์ที่ช่วยเราเป็นพลังให้เรา แม่คิดว่า เออไม่มีสิ่งไหนอีกแล้วที่จะดีเท่าเท่านี้
คุณขอโทษนะคะคุณแม่มาทุกวันเลยใช่ไหมคะมาทุกวันเลยใช่ไหมคะงบงบประทานโทษนะคะงบในแต่ละวันคือเงินที่เราจะต้องใช้จ่ายในการซื้อชุดที่จะมาถวายพระนะคะเรียกว่าชุดอะไรคะแพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะสังฆทานนี่ก็สามสิบสี่สิบบาทแค่นั้นแหละ ตักบาตรก็ไม่มากยี่สิบสามสิบบาทเราแค่นี้ ถวายไอ้ซองก็นิดเดียวแล้วแต่ศรัทธาเราวันไหนมีน้อยก็ให้น้อยมีมากก็ให้มากแต่ว่าสิ่งสำคัญนี่คือ จิตใจเรามันดีขึ้น แล้วก็ขอขอบพระคุณคนที่แนะนำมาคือคุณพี่สมจิตสุภดลแล้วก็อาจารย์เป้แล้วก็ทุกๆคน ที่ให้ความ ดีแก่ แนะนำดีกันทุกคนค่ะ แม่แม่คิดว่า ขอให้ทุกคน ถ้าได้ดูแล้วก็ เข้ามาร่วมกันเราจะได้ปรับทุกข์กันคนไหนที่มีทุกข์ก็จะได้สบายใจขึ้น
เท่ากับว่ามาทำพิธีคืนดวงนี้นะคะก็ได้พบปะเพื่อนฝูงด้วยนะคะใช่ไหมคะนะคะจากดูสีหน้าจากคุณแม่แล้วนะคะคุณแม่นวลจันทานให้นะคะจากชุมชนไหนนะคะ
ชุมชนวังทองค่ะ
ชนวังทองนะคะหน้าตาสดใสนะคะค่ะดิฉันได้ฟังแล้วเนี่ยจากการสัมภาษณ์หลายๆท่านนะคะที่มาทำพิธีคืนดวงกันที่วัดศรีประดู่แล้วเนี่ยดิฉันมีความรู้สึกว่าดิฉันเริ่มเกิดเป็นความเชื่อนะคะ ไม่แน่นะคะ เย็นนี้ดิฉันอาจจะไปพบอาจารย์เป้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้มาร่วมทำบุญด้วยนะคะ แต่ว่าขั้นตอนรายละเอียดนั้นดิฉันต้องต้องต้องอาศัยคุณแม่นวลใจนะคะ ต้องเป็นต้องเป็นไกด์ให้หนูเป็นคนแนะนำหนูนะคะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะนะคะ คุณผู้ชมคะ รายการของเราก็ดำเนินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ดิฉันตอนนี้ค่ะดูเวลานะคะ ก็จะหมดเวลาแล้วนะคะ ดิฉันขอลาไปก่อนในโอกาสหน้าหวังว่าดิฉันคงจะได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมในวัดศรีประดู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ การบ่